เลยครับมาเด้อโอ้ยพี่น้อง
โอ้โฮ ราดอย่างงี้เลยเหรอ
แซ่บ
มาจ้ะพี่น้องจ๋า เอาจิ้มไปเลย
อืม อืม
นี่ นี่ น้ำจิ้มเต้าหู้สูตรคุณพ่อนะคะ แซ่บมาก
อืม
อืม
อืมครับ กินกับเมียแห้งแซ่บ
อื้อฮือ คนดู กระทะใส่โคตรดีเลยอะ
น้ำจิ้มพวกเราแซ่บป่ะผม
วุ้นเส้นนะคะ
ก้นเจียมแล้วนี่ครับอืมอ่ะอันนี้อ่ะมามามา
เตรียมแล้วเหรอไหน มันยังไม่สุกเลย
สุกแล้วครับอันนี้ก่อนเพื่อนเลย
เหรอคะ
ไม่กินอยากกินมึงนะมึง เผาไว้เนี่ย
<chuckles>
เออเผาไว้เนี่ย
เอาออกแน่นี่
ไม่ยานบริกินนี่กันตัวนี้
กินแบบอย่างนี้เลย
อย่าเด้อ มีแต่อยากก็อยาก กินท่านบ่ท่านละสวัสดีครับ มาเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ กินหมูกระทะพี่น้อง นี่พี่น้องพูดนะ สามชั้นนะครับอันนี้เป็นสามชั้นเด้อพี่น้องครับ เอาย่างก่อนน้องเบียร์เลย อัน บูพี่น้องแผ่นใหญ่ๆเลย ผมไปหาอันนั้นบ่เห็นที่ขีบเนื้อน่ะ จักไม่ได้เอาไว้ใส่ นี่อาซาลายวากาเมะมาหน่อยค่ะมีไหม
นี่ค่ะ
เออ
เดี๋ยวแช่ก่อน
นี่พี่น้องบู๊สามแผ่นก็เต็มแล้วพุ่นนะ อลังการครับพี่น้องเอ้ย มี <coughs> มีสามชั้นสันคอพี่น้องอันนี้ผมหมักเองนะพี่น้องครับสูตรนี้นานแล้วไม่ได้ทำ หมักเอง หมักเองนักเลงพอ
เอา เอาใส่อะไรไหนครับ
อืม มีสันคอครับ สันคอ ก็มันได้บรรยากาศพี่น้อง ในบรรยากาศ ลูกก็เล่นอยู่ในเฮือนพุ่นละพ่อแม่จีบกันซะก่อน โอ้โหพี่น้องบรรยากาศบ่ โอ้โหฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ย
ดู ฝนก็สิตก
ฝนก็สิตกนี่ นี่ ลงมาย่างกัน ก็ เห็ดนี่แล้วแต่เด้อครับอันนี้เห็ดออรินจิแล้วแต่
ฮ่า
ถั่วงอกใส่ไปเลยนี่ถั่วงอก
น่ากินมาก
ได้กินไหม เห็ดเข็มทอง สวีทสวีทกันสองคนได้พี่น้องเด้อ <laughs> ผักหลายอย่างกำลังอันนะครับ
ขอกากเนื้อหน่อยค่ะ
เอานี่บ่ เอาไปเลยอ่ะ
คนดู น่ากินมากแบบว่าถ่ายรูปหน่อย โอเค อ่ะ เอาไว้ทางนู้นก็ได้
มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินน้ำกันครับมาเด้อ กินน้ำกันเส้นอ้วน เส้นนี้เอาไว้นี่เส้นนี้ นี่
โอ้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 
โอ้ยระวังนะครับระวังระวังถึงนาจะเด้อ หนายังงามอยู่
มันแมนมาละเฮ้อ
โอ้พี่น้องดูโอ้
วันนี้เราได้กระทะมาใหม่นะคะ
กระทะมาใหม่ฉลองฉลองฉลอง
ฉลองกระทะใหม่นะคะทุกคน
โอ้โห
ใช้ดีมากคือแบบมันไม่ติดติดกระทะนะมันบ่เนื้อหมูมันบ่ติดอ่ะ
อืมอีหลีเด้ การบอ
แต่อุ้ยกระทะดีมาก กระทะนี้สองร้อยกว่าบาทนะเนี่ย
ลื่นเนาะลื่นดี บอ
สองร้อยกว่าบาทใช่ไม่แพงเลย
อุ้ย ถือแค่สูตรนี่เจ้าซี
ติดใจปะ
บ่บ่เคยกินมาก่อนป้าไม่ทำนานแล้ว
หรอ
อืมสูตรนี้ สูตรหมักเนื้อเนี่ย
ที่ที่ไหนสุกเดี๋ยวเอาให้มัน
สุกหมดแล้วครับสุกหมดแล้ว
ชอบให้มันเกรียมๆสักนิดนึงอ่ะอ้วน
เออสไตล์เกียมๆเนี่ยคือ พี่น้องเชื่อว่าสมัยก่อนบ่ได้สมัยเดียวนี่ละมาเกียมๆเขาอย่างไปกินก่อน
อืม แมนอีหลี
ผมเอาก่อนเลยพี่น้อง
น่าเห็นปะ <laughs> มาเด้อจ้าพี่น้องสุขสันต์น้องกัน
อันนี้น้ำจิ้มพ่อเฒ่าเฮ็ดน้ำจิ้มเต้าหู้น้ำพ่อเฒ่าเฮ็ด
น้ำจิ้มเต้าหู้นะคะสูตรอุบล
สูตรอุบลพ่องพ่อเฒ่าเฮ็ด
ป้าป้าขยับมาเออ
มาพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเด้อนี่อู้เนี่ยหมูกระทะที่จริงใจ
มากินน้ำกันด้วยจ้า
อือหือ
อืม
นุ่ม
นุ่มมากอ่ะ
ครับพริก
อืม
อือหือ ครับ
นี่เลยชอบ แต่ว่ามันจะสิกระเด็นใส่หน้า
เพิ่มนักพี่น้องเพิ่มเพิ่มมานักดูลงมา
แล้วบอกให้ลดความอ้วนแล้วชวนกินหมูกระทะ
อืม
น้ำลายแตกเว้ย
อร่อย
เอาเนื้อมาย่างอีกอีกชิ้นหนึ่ง
อร่อยนะพ่อป้าจะบอกให้ กระดาษมันต้องซื้อเนี่ยกว่านี้เนาะ
อุ้ยแบบนี้แหละ
แต่นี่ก็โอเคแล้วนะ
ก็ดี
มีเขามีแบบใหญ่ไหม
ไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปสั่งมาเลย
น่าจะแบบนี้แหละอันเนี้ยสองร้อยกว่าบาทคือดีมากแล้วก็ไม่ติดแล้วคือแบบน้ำซุปน้ำอิหยังที่มันไหลลงมาที่มันอยู่นี่มันก็สิไหลลงมาใส่น้ำซุปเฮามันก็สิเป็นน้ำนัวพี่น้องจ๋า
อืม ที่เราก็แซ่ บพี่น้อง เอาเยอะเลยนี่ พอถ่าอ้วนเลย <laughs> เอาเลยครับเอาเลย
เดี๋ยวเอาอันนี้ดีกว่าโอ้ นี่เอาอันนี้ดีกว่า
น
อุ้ยี่
อู้พี่น้อง
ห่วย
มาเลยมาเลย
ขอน้ำจิ้มหน่อยได้ไหม
นี่พี่น้องเบิ่งมาเลยเข้ามาเลยมาเลยครับมาเลยอู้ยพี่น้อง
โอ้โหราดอย่างนี้เลยเหรอ
แซ่บ
มาจากพี่น้องจ๋า ให้จิ้มไปเลย
อืม อืม
นี่ นี่ น้ำจิ้มเต้าหู้สูตรคุณพ่อนะคะแซ่บมาก
อืม
อืม
เป็นไง
อร่อยมาก
จะหอมงา
อืม
จะหอมงาตัวเนี้ยส่วนเนี้ยเนื้อนุ่มหอมงา
อืม
อันนี้ใช้สันคอแล้วก็สามชั้นนะครับ พี่น้องอืมว่าแนวห้อง
อืม มันโดน
ชิมเลย
มันโดนตัวที่ไม่สุกไง
อืมกินละไปซื้อเนี่ยยูโรตัดเขาจะสไลด์ย่างดีใส่เลยเป็นทุกละโอ้เสียงพี่น้องนี่
นี่ ป๊าดสาหร่ายวากาเมะ เดี๋ยวใส่นิดเดียวเองทุกคน
โอ้เนี่ยของชอบ
นี่สาหร่ายวากาเมะ วันนี้เบียร์ใช้สาหร่ายวากาเมะตามิสเตอร์เคนะคะ อันนี้อร่อยมาก แล้วก็ได้เยอะมาก เบียร์
เออ
หยุบนิดเดียวเองหูพอเอาไปแช่น้ำแล้วมันฟูเลยค่ะพี่น้องค่ะ มากินแห้ง
เส้นสุกแล้วอ่อนนะ
ครับ คือใส่หลายแค่เส้น
โอ้เส้นตัวนะ
แต่จริงๆไม่ต้องต้มก็กินได้เลยนะ
เอา อยากกินเนาะ
อันเนี้ย คือแช่น้ำแล้วก็กินได้เลย
อืม อืมเส้นแซ่บพี่น้องกินด้วยกันเลยครับเด้ออืมครับ
นี่
กินโบเตดังนิดหน่อยหรอวะ
อันนี้โคชูจังเหรอ
ก็สุดจัง
นี่ เอ้า จะราดให้ดูนะคะทุกคนค่ะ ราดลงไปเลยค่ะโคชูจัง ราดน้ำจิ้มฉ่ำๆ
แซ่บๆเนี่ย
อืม น้ำลายแตก
ไม่กินโดนแล้วได้แบบนี้บรรยากาศแบบนี้
ผู้ใดมากินซอสโคชูจังก็
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเพิ่นขอมานำเด้อพี่น้องเมนูนี่ขอมาเราจัดให้เนาะขอมาแล้ว
อืม อืม
อืมอืมอร่อย
แซ่บอ่ะ
ช่วงคือบางว่าอารมณ์แบบว่าหมูน่ะไม่อยากเกรียมๆจังหน่อยเนี่ยอืมแล้วได้กินแบบกระทะน่ะเนาะพี่น้องคิดแบบเบิ่งรวดว่าเราได้กินกระทะนั่นสุดยอดนี่ดูดิอืม
อืม กรอบมาก สาหร่ายวากาเมะกรอบมาก หืม
อืมอืมดู เชื่อใจฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อกินหมูกระทะ
ป๊าป๊าเอาเส้นต้มเยอะเกินอ่ะ
มาเลยเอามาให้ปลานี่มา
เหรอ
อืมปลาจะกินนี่มา
อืม เอาสาหร่ายลงอีกโคตรอร่อย อืม
ปลาว่าอยู่มันสุกหรือยังอ้วนเอาลงอ่ะมันกินอ่ะ
ลงไปอีกอร่อยอ่ะ จริงๆมันแช่น้ำแล้วมันก็กินได้เลย
เอาหรอ
ใช่ บางคนเขาก็เอาไปแช่เย็นอ่ะ น้ำเย็นอ่ะ แล้วมันก็จะแบบ เย็นกินเย็นๆกับน้ำจิ้มอ่ะอร่อยมาก
อืมครับ กินกับเมียทั้งแซ่บ
อือหือ คุณดู กระทะใส่โคตรดีเลยอ่ะ
มันกินพวกเราแซ่บป่ะพวก อืม แซ่บ
วุ้นเส้นนะคะ
อ้วนเกียมแล้วนี่ครับ อ่ะเอาเนี่ยอ่ะมามามา
เตรียมแล้วเหรอไหน มันยังไม่สุกเลย
สุกแล้วครับอันนี้ก่อนเพื่อนเลย
เหรอคะ
ไม่กินอยากกินมึงนะมึง เผาไว้เนี่ย เออเผาไว้เนี่ย
เอาออกเนี่ยนี่
ไม่ยานบริกินนี่กันตัวนี้
กินแบบนี้เลย
อย่าเด้อ มีแต่อยากก็อยาก กินท่านบ่ท่านละ โอ้โห แบบเนื้อคือฉ่ำมากเลย ดูดิ ฉ่ำมากเลย กินพริกหวานเนาะ
อืม
อืม
ก็ขอบกัน
โอ้อร่อยมากเลย หยุดบ่ได้ครับพี่น้อง สันคอหมูโอ้โหตรงเลย
มาเด้อจากกินน้ำกันพี่น้องจ๋า ตอนนี้กินซ้ำกินข้าวแรง
แม่นครับ
นี่เพิ่นคิดอยากเพิ่นได้กระทะมาใหม่ก็เลยจัดเลย
แม่น กระทะ
อืม
อยากรู้เราอยากรู้ว่ามันใช้ดียังไงเราก็เอาตังมาซื้อพี่น้องกดมาโหลด บ่บ่ได้คิดอิหยังหรอก เพราะว่าจังได๋เฮาเฮาก็ได้ใช้อยู่เรือนอยู่ซานอยู่แล้วนะพี่น้อง นวลเนาะ ของใช้จังซี่
ใช้ดีมาก
เฮาก็เบิ่งรีวิวเนาะก่อนเฮาสิสั่งก็ดีเฮาบ่ได้สั่งซื่อสี่สุ่มห้าเด้ สามชั้นจะบอกว่าที่เด็ดใช่ไหมว่าน
ใช่ อร่อยมาก พี่ฟ้าเอาน้ำให้แม่หน่อยลูก น้ำแดงที่อยู่บนโต๊ะนะ
นี่ชิ้นหนึ่งนี่ชิ้นหนึ่ง สองชิ้นนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อืม
จะเป็นถือใจผมครับถือใจบ่เพิ่งหลาย
ถ้าเราใช้กระทะที่มันเป็นสีขาวเนาะ ถ้ามันใหม่อ่ะถ้ามันสุกอ่ะมันติดติดกระทะถึงจะเอาน้ำมันหมูลงยังไงก็ช่างใช่อันนี้มันจะแบบเคลือบน่าจะเป็นแบบเคลือบ
ส่วนส่วนมากมันติดมันคันยาก มัน แต่ว่าตัวนี้มันตัดปัญหาในการล้างกระทะนะ
เป็นเหมือนเทฟลอนอ่ะ อืม
เนี่ย
ดีมาก
จะเอาซ่อนซ่อนไปขูดมันเด้อพี่น้อง
ใช่ใช่ค่ะเดี๋ยวมันจะหลุดเนาะ
อันนี้เขาใช้ไม้กัน อืม
อืมป้าลองชิมดูดิ อืมสาหร่ายวากาเมะนะ
โอ้โห เอาว่ามันสิว่ามันสิใต้คอย
อะไร นั่นไง วันก็เอาไปแล้วไม่เหรอ
เขาก็อยากให้เมียตั้งให้เนาะก็ดีเนาะ
เอาใส่อีก
บอกเรียนบอกหัวกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอาน้ำให้แม่หน่อยไม่เอาเอาน้ำไอ้อันนั้นไง
หยอกกันไปนี่ล่ะ นั่นแหละเอามาเร็วเอาอันนั้นก็มา
น้ำ เคเอฟ ซี อ่ะ
อยู่อยู่โต๊ะไม้อยู่โต๊ะหน้าห้องเราน่ะเอามา
อยู่ อยู่โต๊ะหน้าห้องอ่ะ
อือหือ นี่ก็สุกแล้วครับ จะบอกว่าโอ้ยแสบพี่น้อง
สาหร่ายวากาเมะกรุบกรุบกรอบกรอบจ้า
อืม อืม
อืม
หนึบๆกรอบๆ
อืม
อือ
อร่อยมาก
อร่อยจริง
อืม อุ้ยแซ่บ
อืม สุกหมดแล้ว จานนี้ก็สุกแล้วอืม เอาถ้วยมา
ไม่ไม่ไม่จะกินนะ
ยกถ้วยมาหน่อยให้ป้าเอาให้หน่อยอืม
ค่ะนี่ค่ะ
อืมเนาะแซ่บ
ชิ้นเดียวเองเหรอ
<laughs> โอ้ยว่าสิเอา <laughs> เออพี่น้องหยอกเล่นหยอกหัวกันไปสุกหมดแล้วครับผมมาอันนี้ไม่สุกเอามานี่ค่ะ
สุกแล้วเหรอเนี่ย
สุกค่ะ บุกกาเอามาให้
โหชื่อจัง อืม
อื้อหือ
อร่อย ขอพริกหน่อย
อืม
พริกอร่อยอ่ะ
อืม ครับ อร่อย เผ็ดก่อน อืม ขึ้นช่าย อันนี้อันนี้ที่มันเป็นผักของอันเนื้อย่างเอามาใส่บัดพี่น้องหมูกระทะ
อืม อืม
ระวังก่อนระวัง
ดูอืม
เปล่าได้ไหมนี่
อะไร
นี่แหละ
ได้
มันจะมาเอามามันจะเอาลงเอาลงใหม่ไง
ค่ะ
ลอง
อืม อ่ะ ป๊าป๊า
อืม
ก็หอมปากหอมคอ
อ่ะโอเค
เดี๋ยว
นั่งกินกับพวกเรา
อืม เดี๋ยวสิไปเอิ่ม
โอ้มันหยุดบ่อยู่
<laughs> เดี๋ยวจะไปกินกับครอบครัวนะคะ เป็นพากันอาบน้ำอาบน้ำแล้วล่ะ
แม่นพี่น้อง
เราสิกินกันต่อจ้ะ
กินทานมะนาวน้ำอะไรพี่น้อง
เอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ก็ แซ่บอีหลีจ้ะ ทำเองเนาะเห็นเขาแบบกินกันแล้วก็
ทำเองครับ
อยากกินเพราะได้กระทะมาใหม่ก็เลยอ่ะจัดมื้อนี้เอาละค่ะมื้อนี้เอาหมูกระทะแซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้องเลยค่ะมื้อนี้เบียร์หนึ่งขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า
สวัสดีครับ